สวัสดีเจ้า วันนี้จะเมนูแกงโฮ๊ะนะเจ้า อันนี้แม่ก็หั่นหมูเนาะ เครื่องเคียงก็เครื่องใส่แกงโฮ๊ะก็มีผักชะอม ถั่วฝักยาวนะเจ้า มีผักเชียงดา ผักโกสนนะ พริกขี้หนู อันนี้ก็เครื่องฮังเลนะเจ้า อ้าว เอาเครื่องยังขาดแถมอย่างเนาะ อันนี้ก็เป๋นวุ้นเส้นนะเจ้า อันนี้แม่ก็เด็ดผักเนาะ เด็ดไปเรื่อยๆ รอหน่อส้มสุกนะเจ้า อ้าว ตั้งกระทะเตรียมไว้นะเจ้า อันนี้ก็ผักตี้เฮาล้างตะกี้เนาะ อ้าว ผักสารพัดผักรวมไปเลยเจ้า เทน้ำมันลงไป เป๋นน้ำมันพืชก็ได้ น้ำมันหมูก็ได้เจ้า ตั้งไฟ อันนี้พริกแกงตี้เฮาโขลกไว้นะเจ้า ก็ ก็มีกะปิ หอม กระเทียม ตะไคร้ เครื่องแกงก็เป๋นเครื่องแกงตี้เฮาใส่แกงทุกๆ ครั้งนะเจ้า ก็มีกะปิ หอม กระเทียม พริกนะเจ้า ตะไคร้ ขมิ้น แล้วโขลกหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า อันนี้ก็ใส่หมูลงไป
ใส่หน่อไม้ดอง
ชูรสนะเจ้า
ผงนัว
อันนี้ผงนัวหรือรสดีนะเจ้า
ซีอิ๊วขาว
อันนี้ก็ซีอิ๊วขาว อ่ะ ใส่ผักสารพัดผักลงไปนะเจ้า ผักตี้เฮาหั่นเฮาซอยตะกี้นะเจ้า อันนี้ก็ใส่ผง หยังก็
ผงฮังเล แกงฮังเล
อ่า ใส่ผงฮังเลนะเจ้า แกงโฮ๊ะนี่ต้องใส่ผงฮังเลนะ ถึงจะได้กลิ่นหอมนะเจ้า ต๋อนนี้ก็กลิ่นหอมคือหอมกึ่นแล้วเจ้า กลิ่นหอมแกงคั่วโฮ๊ะเนาะ ถ้าใส่ผงฮังเลลงไปนะคะ กลิ่นมันจะหอมหอม อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็เตรียมตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า คลิปนี้อันก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อันกับแม่ตวยนะเจ้า อาไผมีอะหยังแนะนำ อ่าหรือจะให้ปรับปรุงอะหยังก็ฝากใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะเจ้า เพราะอันก็เพิ่งทำคลิปใหม่อยู่เนาะ อ่าคลิปนี้กะไว้แค่นี้เจ้า สวัสดีเจ้า ไว้ปะกันคลิปต่อไปเจ้า แกงโฮ๊ะล้ำลำ